วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Command & Conquer Legions นั่นเองนะผู้ชมครับหรือว่า Red Alert นั่นเองนะครับในเวอร์ชัน mobile หรือว่ามือถือนั่นเองที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันว่าตัวเกมจะน่าเล่นสักแค่ไหน ทีนี้ท่านผู้ชมครับเห็นตัวละครแบบนี้แล้วเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันจริงๆนะครับว่ามันจะเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะในส่วนของตัว Command and Conquer Legions นะครับหรือว่า Red Alert นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้นะคือในช่วงแรกนะครับมันจะเข้าเกมยากนิดนึงนะครับมันจะมีการโหลดแพทนะแล้วก็เกมสไตล์นี้นะครับมีภาษาไทยด้วย
Welcome back, Commander.
นะ
Lieutenant Eva's giving you some coffee.
มันจะมีการสนทนาของตัวละครแบบนี้นะครับที่เราสามารถ
In the meantime,
ทำการ skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ
let's get down to business.
นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันไม่ โอ้โหมาแบบอลังการงานสร้างเหมือนกันนะแต่ว่าผมคิดว่ารูปแบบการเล่นน่ะมันจะเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะผู้ชมอันนี้ผมเข้ามาเล่นคือโหลดแล้วมาเล่นเลยนะครับแล้วมารีวิวให้ดูนะครับไม่ได้ลองเล่นก่อนนะ เอ้ยตัวละครมาแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะใช่นะครับเกมในตลาดแน่เลยถ้าแบบนี้
A new commander?
โอเค
On the way.
อ่ะมีตรงนี้นะครับตัวกราฟิกนี่มันยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับมันน่าจะเซตตามเขาเรียกอะไรนะตามส
Hey, help us!
เปคเครื่องนะครับ
Blow up the fence and get them out.
เล่นบน emulator อ่ะบางทีมันชอบเซตสเปคที่เป็น low
Ha ha ha.
เฮ้ยแต่คิดถึง ทหารแบบนี้เนาะ
Now get to work. Move out.
ที่มัน ตั้งแบบนี้ได้นะ
We have a new message from the HQ.
เนี่ย
Check it.
มาแล้วนะครับปูทาง โอ เคกำลังรับ
This is the instruction for the operation.
ข้อมูลนะครับ โอเค
Let's move.
ส่งมาครับวิ่งไปแล้ว ลากนะครับมาโจมตีตรงนี้ฟึบ
Blow up the fence and get them out.
โจมตี ไป โจมตีไปโจมตีไป
Eva to HQ.
Copy.
ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะคือก็ดีแหละแต่ผมคิดว่ารูปแบบการเล่นน่าจะเหมือน RTS ในตลาดนะในช่วงแรกมันก็เล่นเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะเราก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอย่างดีท่านผู้ชมครับ โอเควิ่งกันไป จ้าวิ่ง กันไปจ้า
We've got more trouble.
Copy that.
โอเคฟึบกดปุ๊บทีนี้นะตัดฉากนะ เราให้ตัวละครไปทำการซ่อมสะพานนะครับ Engineer ใช่ไหม Engineer ของเรานะครับทำการซ่อมนะ ฟึบเรียบร้อยครับเราก็สามารถข้ามไปได้เรียบร้อยแล้วเว้ย <laughs> ประมาณนี้นะถ้าให้มันเหมือนใน PC อะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมหลายๆเกมที่มาจาก PC นะครับที่เป็นแนวเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะฉีกนะครับ แต่ว่า ตัวฐาน
We've managed to shake.
ตัวอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่นะแต่เรามาดูกันนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบที่เราคิดนะครับ น่าจะมีstory ต่างๆให้เราเล่นนะครับแล้วก็เอ้ยตัวนี้ใช่เลยอะ
Looks like we've got some.
มันไม่ควรหวังนะท่านผู้ชมผมคิดว่า
Leave it to me.
<laughs> เข้าไปทำการซ่อมหน่อย ปรับปรุงหน่อยลูกพี่ เข้าไปสินี่ทำการซ่อมนะครับ ด้านขวาบนก็จะมีตัวทรัพยากรนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ
The base has been reactivated.
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ทำการซ่อมฐานแบบเรื่อยๆเลยนะครับนะ นี่โอ้ เฮ้ย
I gotta go find a super weapon.
เหมือนจะ เท่นะ
You take charge.
กิฟด้านขวาบนแล้ว กันนะครับ
Yuri has found our base is under attack.
เฮ้ยมีศัตรูมาบุกว่าศัตรูมาบุกนี่ เฮ้ยคือถ้ามันใช่แบบเนี้ยมันดีนะไอเนี่ยไอที่เป็นป้อม ไอตัวเลเซอร์สายฟ้าเมื่อกี้ นี่ลงกันแร่ เฮ้ยเสียงมาว่ะ โอเค ฝึกฝนนะครับทหารประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเหมือนไอ RTS ในตลาดแหละท่านผู้ชมครับ อ่ะโอเคส่งไปทหารมาตรงนี้ละ โอเค เก็บตัวทรัพยากรนะครับ เขากำลังมาว่ะนี่ครับโดนเข้าไปโดนไป โดนไป โดนไปแบบเอาเรื่องนะ โอเคทำการอัปเกรดนะตัว shelter หลักของเรานะครับอัปเกรดไป เชบเรียบร้อยครับนี่ฐานมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นฐานของเราเนาะ อัปเกรดฐานเรียบร้อยแล้วนะครับฐานพัฒนาแล้วก็จะปลดล็อกตัวระบบเพิ่มเติมนะครับ การต่อสู้เข้าสู่โหมดโหดเหรอโหมดอะไรวะ คือเขามาแบบโอ้ my god มี The Hulk มาด้วยเหรอโอ้ my god ทีลอฟ โอ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้ยไหวอยู่นะครับนี่ โดนโดนไปโดนไปโดนไป เรียบร้อยไหมตกไปแล้วหนึ่งนะครับ นี่สองครับผมเอาเรื่องว่ะ ยังไงต่อชนะแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปโหมดเกมหลักหรือยัง โอเคการต่อสู้นะครับ นี่ครับถ้ามีตัวเร่ง speed มาแน่นอนนะครับตัวนี้คิดว่าก็เหมือน RTS ในตลาดนะครับเรา skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ
Are powerful enough to destroy the world.
ทำการ
We're racing against time here.
skip ได้ไหมเนี่ย skip ไม่ได้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับอันนี้เราจะได้เข้าสู่การเล่นจริงๆแล้วนะครับก็คือมันจะมีตัวภารกิจแบบนี้ให้เราเล่นนะครับ เขาให้เราสร้างอะไรนะครับเราก็วางลงไปนะ แต่โดยรวมอะครับเขากำลังใช้ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรนะรูปแบบอะ มันไอ้นี่มันเหมือน ไอ้ที่เราเล่นมานะครับแต่ว่าการต่อสู้อะคิดว่าน่าจะต้องไปสู้ภายนอกที่เป็นโลกเป็น world อีกทีนึงนะครับเหมือน RTS ทั่วไปอะแล้วก็มีกิลด์เนี่ยแบบเนี้ยคือใช่เลยเห็นไหม คือแบบตามที่เขาสั่งอะ อ่ะเรากดเล่นตรงนี้เลย ฟึบแล้วก็ทำการสแกนนะครับ รอบๆมีศัตรูอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำการโจมตีอย่างที่บอกไปครับ คือช่วงแรกมันเป็นช่วงที่แบบเกมแบบเหมือนอยากให้เราเล่นแบบนั้นอะแล้วพอมาเล่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะมันก็ fail นะ ผมก็เลยแบบไม่ลอง test ก่อนนะครับมันจะ fail ตั้งแต่ตอน test นะเราก็เลยแบบมาลุ้นกัน เผื่อมันจะดีขึ้นนะแหมอุตส่าห์เปิดมาแบบตื่นตาตื่นใจท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือ RTS ในตลาดนั่นแหละนะ ก็จะมีกาชานะครับทำการสุ่มตัวละครเพิ่มเติมนะ แล้วก็เกมนี้นะครับ ใครที่มีทรัพยากรมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะกันไป <laughs> โอเค อัปเกรดนะทำการอัปเกรดนี่ครับอัปเกรดเรียบร้อยแล้วอ่ะ ทำการเร่งนะครับ เร่งด่วนเลย ทำการรักษานะครับ ก็จะมีพวกพลทหารที่สามารถรักษาได้นะครับ รักษา
Healing.
รอแป๊บหนึ่ง ประมาณ 3 วินะครับ
Please hold.
ไม่นานนะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ
Healing complete.
คือถ้าเป็นแนว RTS ในตลาดก็คือพัฒนาเมือง
Commander,
เรานะครับ
we can now build.
แล้วก็รวบรวมทรัพยากรนะครับ ไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ ต้องหากิลอยู่ด้วยนะ ไม่งั้นแตก พ่ายนะ บอกเลยแตกพ่ายไอแนวเนี้ย
Construction complete. Rocket factory.
นอนเมื่อไหร่แตกพ่ายนะครับ โอเค การผลิต
We have a lot more coming.
ฝึกฝนนะครับ โอ้รอ 4-5 นาทีเร่ง speed หน่อยสิ จัดไปวัยรุ่น
Unit ready.
โอเค เรียบร้อยครับ
Commander, we can now
ทำการสร้างศูนย์ อาวุธนะทำการสร้างเรียบร้อยแล้วนะ ครับ
Construction complete.
โอ้โห มี VP ด้วยเหรอ
Commander.
มี VP ด้วยว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องแล้วเนี่ย ถ้ามันมี VP นี่เอาเรื่องนะ คนที่แบบรู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าเกมมี VIP อ่ะ นะ
Commander, the Alliance.
รู้ๆกันอยู่ สร้างศูนย์ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ
Building.
โอเค
Construction complete. Please.
จัดไปวัยรุ่น ทำการอัปเกรดฐานนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อทำการเขาเรียกอะไรนะขยาย
Initiating construction upgrade.
ทรัพยากรเพิ่มเติมนะ
New speed ups on our key structures to swiftly advance our base.
โอเค แล้วก็ทำการเร่ง speed เลยท่านผู้ชมครับ มันมีตัว speed ให้ใช้อยู่นะ ให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ อัปเกรดฐานมันจะขยายเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ไอ้ ดูเวอร์วังนะ เพราะว่าเลื่อนยศฐานขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะให้เราสร้างอื่นๆเพิ่มเติมนะ
Construction upgrade complete.
ครับ นี่ โอ้ คือถ้าเล่นจริงๆครับ ไอ้จัดไอ้ตัวที่มันเด้งมาเมื่อกี้มันก็โอเคนะ ไอ้ตัวที่เป็นเติมเงินครั้งแรกครับ ถ้าใครจะเล่นอ่ะ คุ้มทุกเกมนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ประมาณ 35 บาท อะไรแบบนี้นะครับ พอเติมแล้วแม่งมือมันชอบลั่นนะครับ ไปกดแพ็คอื่นเชื่อผมสิ <laughs> นั่นแหละ พอเติมแล้วมันชอบไปกดแพ็คอื่นนะ ครับ
Completing these missions will yield Commander.
โอเค สำรวจครับ แล้วก็ทำการไปต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ